เอเป็นประจําครับอ้าพี่เราเปิดดูนี้มีไหม้าววนวววว้เววเวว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 วี่วเวีวววัววววนวววัวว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 วนวววววววีวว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 อว หอเดี๋ยโคตรน่ากลัวเลยมึงดูดีๆมันมาหน้าก็สองอย่างงูไทยในห้องน้ำค่ะพี่มันอยู่ในห้องน้ำตัวใหญ่มากงูเห่าพี่มันชูแบบนี้เลยแตกตื่นทั้งบ้านแล้วพี่มาแล้วมาแล้วพี่กู้ภัยมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย

no

ไม่กลัวเลยวะนี่ไม่ได้นี่มันชิบก่อนครับพอจำได้ชิบจกเลยปู่ไปขี้ได้แล้วนะเดี๋ยวอย่างไรหลังตูดก่อนโอ้สุดยอดครับขี้ดีเหนียวอ่ะจริงๆอ่ะมัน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 ก็คือไม่น่ากลัวนะถ้าเราไม่กลัวเขาอ่ะนะเลือมาสีแม่มึงเอ้ยกูตกใจเมืไมไมด้มาต้องบอกว่าพอเอสุดยอดยิบฮะเก่งมาก อ๋อคีใช่มของขอได้เลยได้เลยเอาไหนม้องลูกไหนพ่อไปยนจับวิชาจับงูด้วยได้เลยเดี๋ยวพี่เขามายังไงเนี่ยนีไงเห็ไหมไม่ต้างเดี๋ยวค่นมอะไหายไมายืนหมางจายพีไเหมายอะเหมายอไมาอไมายอะหมรับยอ๋หมยอรยอยอยอะห้ายอะใรายอาออะไรอรยอะาออรหอายอมายอยอมาอะหองอะาะย อ้สีดำด้วยมันจะเลยเข้าไปในซอกอ่ะใชเดี๋ยวมึงเข้าไปนอนอุ้ยมันจะหางูเนาะใช่ครับโอเคโอเคใช่ไหมครัพี่นอนโอเคค่ะตอนนี้นะคะพี่นอนมาปล่อยงูในห้องน้าเรียบร้อยแล้วไอ้แก่รอบแล้วก็ตัดเลยเอาตายเลยเนี่ยจำลอง านี่ควดูนะถ้าเจองูเห่าในห้องน้ำเนี่ยเรียกพี่เขามาเลยเดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำตัวดีกว่านี่ถ้าเกิดไปพี่ก็อุบัติเหตุนะใช่ตัวพักพี่เขามาใช่ไหมใช่เดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำตัวหน่อยดีกว,ว่าพี่ชื่ออะไรทำอะไรอยู่ครับครับ,รบสวัสดีครับ,รบปิยจันทนยนาครับครับอ่าเป็นผู้ชำนาญการด้านการจับสัตว์มีพิษแล้วก็เพาะเลี้ยงงูสวยงามครับผมโอ้โหวันนี้มาเยือนเราถึงบ้านเอางูมย อันนี้เป็นตะกูมีพิษแล้วับเอางูห่ามาปล่อยในห้องน้ำซืบเนองจาก EP ที่แล้วใช่ไหมใช่พี่เขาที่แล้วพวกเราเจองูในบ้านพี่เขาเลยอาสาจะมาช่วยหาลูงูวันนี้ก็เลยจะมาเป็นวิทยาศาสตร์ด้วยแล้วก็เอางูปล่อยสอนให้พี่น้องจับงูด้วยให้พ่อจับงูด้วยพูดอะไรพี่ก่อนพูดอะไรพี่บอกะงูดูข้องกันมาสองปีไม่เคยไปเทนเลยคานเลยนี่แหละไปเดี๋ยวเอาไปคุยด้านนอนดีกว่าไป เมื่อสักครู่นี้ก็คือเป็นเหตุการณ์จําลองที่พี่โบได้เอางูเข้าไปปล่อยไว้เพื่อบ้านใดบ้านหนึ่งเจอสถานการณ์อย่างนั้นต้องทายังไงอย่าตกใจแบบพวกพวกยิ้มไม่ทีไม่ดีไม่ถูกต้องแล้ววันนี้แล้ววันนี้ตกใจอะไยควาและวันนี้พี่ๆเขาก็เ,เอางูมาโชว์พวกเราอีกเยอะแยะ,แยะมากมายเลยหลายสายพันธุ์เลยมีอะไรบ้างพญานาคเอามาไหมพี่วันนี้านาไม่มีพญานาคแมวเซาแมวเซาแมวง่วงามเล<ม>ียมอนาคอนดาอนาคอนดามีไหมพี่อนาคอนดา มีไม่เหนียววัตตอริโก้ห่างก็ดิ่งเลยพี่เฮ้ยเราแหวงไปหมดเดี๋ยวให้พี่เขาบอกดีกว่าว่าวันนี้พี่เขาเอางูอะไรมาโชว์บ้างและมีเทคนิคในการหาร่องรอยงูอะไรยังไงบ้างสอนวิธีการดูวิธีการจัดเก็บอุปกรณ์ต่างๆไม่ให้มันลกไม่ให้มันเป็นที่หมักหมมหรือว่าที่ซุกซ่อนของงู <c oughs> อะวันนี้ ให้ให้กับพิธีกรเลยดีกว่าพาไปเลยก็ได้ครับว่าล่าสุดเจอตรงไหน่และเราหมักมันไว้ตอนนี้มันเป็นปลาหรือยังตอนนี้เนี่ยพ่อได้อุดรูมันไว้ใช่ไหมใช่ใช่ใช่ตั้งแต่วันนั้นเราก็ไม่เจอมันอีกเลยก็มันยังไม่ออกมางาก็มันออกไม่ได้ไงไม่เรอกอุดไว้หรือว่ามันจะอยู่ในนั้นจริงๆคิดว่ามันคงยังอยู่อ่ะแต่มัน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 อาจจะเป็นที่อยู่มันอ่ะคิดว่านะ คิดว่ามันคงไม่ออกไปไหนนะมันยังอยู่ในนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันยังอยู่หรือมันอาจจะป่วยไปแล้วก็ได้ตามมาด้านนี้ครับพี่น้องด้านนี้ครับนี่คือภาพจริงเหตุการณ์จริงในวันนั้นเลยถ้ามันมีงูอยู่ในนี้จริงมันสามารถเสียชีวิตได้ไหมเพี่ได้ครับสองนาทีแค่ปัญหาขาดน้ำอ๋อมันขาดทุกอย่างเลยใช่ไหมแต่ผมว่ามันน่าจะทะลุหมดเลยทะลุมีรูได้บ้านเปิดดูเลยไหมเปิดเลยครับโอ้วกพี่ไม่กลัวอะไรเลยเหรอครับนี่ครับเขากลัวเหมือนกันแหละเขาเสียวเฮ้ย แต่พี่คือพี่เขาบอกว่ามันน่าจะหาทางออกได้ใช่ครับตวกนี้เขามีสัญชาตญาณทางเข้าทางออกบางทีเขาผ่านมาหาอาหารเฉยๆเขาไม่ได้อยู่ที่นี่็นประจําอะไรอย่างนี้พี่เขาก็ส่องแล้วครับพี่อะไรเลยอาจจะเป็นหนูหรือตัวเงินตัวทองมีไหมที่นี่มีครับหมายถึงว่าตัวเงินตัวทองเขาอยู่ในนี้ใช่เขาไปขุดเขาไปอะไรไว้อ๋อแต่แต่ยิ่งเขาบอกว่าไอ้น่ามันเลื้อยเข้าไปงูมันเลื้อยเข้าไปในนี้วันนั้น ในวันนนั้ที่ถ่ายคลิปกันนะพี่ใช่แล้วก็เข้านี่เลยเพราะว่าพอไปนี่ปุ๊บผมก็วิ่งอ้อมไปดักหน้าไม่มีตัวในน้ำก็ไม่มีร่องลอยสรุปก็คือมันไม่อยู่ครับรอดตัวไปบรรยากาศแบบนี้มีหน้ามีไหมครับมีแน่นอนครับมีแน่นอนแล้วด้านหลังเป็นสวนเป็นร่องน้ําก็คือเป็นภูมิทัศน์ที่งมูชื่นชอบเลยชอบเลยครับมีการทิ้งเศษอาหารมีหนูมีกบมีเขียดมีข้างคกพวกนี้คืออาหารหมูเห่าอาหารหลักเลย ตามหนูมาตามหนูมาบนอหจุดที่มันชอบอยู่เนี่ยค่ะพี่มันจะเป็นลักษณะยังไงก็ที่หลบซ่อนที่ไม่เจอผู้คนเนี่ยละครับตามท่อตามใต้ตึกอย่างที่เจอนั่นเลยที่เห็นที่ดนที่มน้ามาถามว่ามันมีรูไหมมีอะไรเงี้ยคือมันจะเลื้อยเข้าไปในรูเหรอคะใช่ครับใช่ครับก็คือจะเข้าไปแอบช่วงนี้กําลังฮิตเลยขึ้นจากชักโครกถ้าชักโครกเราทําไม่เรียบร้อยช่างชุยชยอะไรเงี้ยก็จะ มีงูโผล่ขึ้นมาได้กัดไข่กัดตูดเลือดท่วมส่วนใหญ่พวกนั้นจะเป็นงูเหลืองูหลามใช่ไหมพี่ใช่เป็นงูเหลือมครับแล้วก็จะเป็นงูเห่างูเห่าด้วยเหรอเดี๋ยวลูกคี้เลยกูเดี๋ยวลูกคี้เลยแต่ว่ามันมีอีกจุดหนึ่งนะตรงแถวข่อระบายน้ำหน้าบ้านข่อระบายน้ำหน้าบ้านก็มีอยู่ค่ะพี่เคยเจอว่าเราเ็พกปนหน่อยใช่ครับก็คือถ้าเป็นบ้านตวนมันก็จะอารมณ์นี้ะเยอะเลยเลยเลยแล้วมันอยู่ใกล้แหล่งน้ำด้วยแล้วแล้วพี่เขาแบบจะโค้งจะโคกพี่ ก็เจอเป็นประจำครับอ่คนะได้เลยพี่เราเปิดดูอันนี้มีไหมว้าวว้าวววาวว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 ว าเจอแบบนี้ดุ๊กดึดเดินเดินก็ปิดฝาไว้โปิดฝากลับเข้าไปเหมือนเดิมเหรอครับผมเขาจะไม่ไปไหนเลยพี่ไม่ไปไหนครับนี่นะคะทุกคนอันนี้คืองูอะไรคะพี่เป็นงูเหลือมครับยอดนิยมที่ขื่นมาในท่อเลยอ๋อเนี่ยนะงูเหลือมมีพิษไหมคะไม่มีไม่มีแต่ว่ากัดแล้วเย็บไม่ได้ถ้าเราเปิดมาเจอจะเอง จะทำไงปิดกลับไปอ่ปิดกลับไปแล้วเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เขามารับตัวไปสงสัยเขาจะอิ่มเขาคงกินขี้ไปเยอะแล้วเมื่อกี้ตัวเหลืองก็เมาเมาอยู่โอ้โหหัวจริงลูกของเล่นหูนี่แกหัวบอดนะหัวจริงก็ไม่ต้องเลย เก็กพาปลอมไม่พอเครื่องรางยังปลอมเลยตอนนี้แหมกะจะไปรูปหัวงูให้งูสงบจะทดสอบไปหน่อยเอาเลยปล่อยไว้อย่างนี้แหละปล่อยไว้อย่างนี้แหละให้พี่เขาพาเดินดูอีกขีดหน่อยหน่อนให้พี่เขาจับไปก่อนให้พี่เขาจับไปก่อนก็พอเราเปิดมาเจอแบบนี้แล้วครับ ก็เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาอ่าก็เดี๋ยวให้น้องบอลสาธิตการจับออกอ่าจับออกั้นอย่างปลอดภัยนะครับอย่างปลอดภัยเดี๋ยวมันถูกใจมันอยู่ที่นี่เลยยุ่งเลยอ๋อไม่ได้เลยครับแค่มันงอๆแค่นั้นเองกลัวนานมากกว่ามั่งโอ้โอ้โหนี่กดพี่กดแล้วจับยังไนได้หัวมันนี่เที่ยวมันคงกัดได้ไม่กว้างแล้วมั้งแผลกดเลย ดูเขี้ยวดูเขี้ยวดูเขี้ยวมันดูเขี้ยวมันดิการจับงูจะลอกคราบจะลอกคราบอ๋อนึกว่าเขาถลาะครับลอกคราบอุ้ยผ่านแล้วพันแล้วพันแล้วนี่แหละครับก็คือถ้าเขาฉกงูชนิดนี้ถ้าเขาฉกแล้วเขาก็จะพันเลยฮะอ๋อไม่ค่อยโดนเนี่ยเนี่ดูดิดูดิดูดินิ้วปิ้นเลยอ๋อพี่ลองเหยียบเนื้อเน้นมันแน่นมันแน่นมากดูเขี้ยวมันดูเขี้ยวมันไหม มันมันงอเข้าใช่ไหมฮะใช่ครับกระชาบเพื่อไว้ล็อกเหยื่อต่างๆใช่ถ้าถ้างูทาพวกพันนี้กัดแล้วกระชากมันโดนมีกลันเล่มจำลองต่อไปเจอในชักโครกเจอแล้วนะคะแล้วก็เจองูเห่าในห้องน้ําไปแล้วเดี๋ยวมาดูว่าถ้าเจอกลางลานเลื้อยกลางบ้านเลยที่เขาจะมีวิธีจับยังไงนะคะแต่ว่าเราจับไม่ได้อยู่แล้วแหละแม่ไม่ใช่แม่แล้วอุยเขาเลื้อยอเลย ความดุร้ายของงูเหลือมมันฉกได้ไกลแบบเป็นเมตรเลยอ่ะกุ้งสุดตัวเลยครับถ้าน้องเขาไม่จับไว้เนี่ยเขาจะพุ่งมาสุดตัวเลยเพราะว่าตัวนี้ผมน้องปล่อยนะอ่าเนี่ยครับเนี่ยครับอ่าหมูเป็นมาทาดอเลยตัวอย่าเข้าไปใกล้ เที่ยวกอบเข้ามา่่รืองางไ้พ่อว่าเร่ไว้นี่น้ำาอะไรอ่ะส่ที่ทำร้ายเราได้คือฟันในปากของเราโดนกัดแล้วพี่จะทให้เขาเาจะโชว์ว่าฟันเนี่ยมันดุร้ายแล้วก็มันฟันเน่ยมันคมมาก่ว่ เอ๊ะเหยียบตีนเหยียบไว้โอเคไม่ต้องถ่ายรูปเลยเอาเาเหยียบไว้แล้วเราจะกล้าไปเตะมันเหรอไม่เตะครับเตะไม่ได้เตะงับแมพเลยครับเตะงับแมพเลยนี่นะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าฟันของเขาเนี่ยมันคมแค่ไหนโอ้โหเป็นใคฟันเป็นคนพูดอันนี้วันที่ใช้จับเหยื่อจะมีสี่แถวนะครับอ่าด้านล่างสองแถวงงเข้าใน ก็คือไว้ล็อกเหยื่อหรือไว้อะไรก็องทำรึไม่มีมินแต่วันน่ากลัวมากีไม่ดีเกินหมาด้วยเพราเนี่ยพอพอได้แล้วกับงูเหลือมเนี่ยอันนี้เหลือมหรือหลามครับเหลือมครับเหลือมเหลือมกับหลามต่างกันยังไงพี่จุดจำแนกของมันคือหัวหัวลักษณะหัวจะมีขีดตั้งแต่ปลายจมูกถึงไททอยเส้นเดียว จะมูกใช่ครับเส้นทางเส้นเดียวเลยเส้นเดียวเดียวเลยส่วนงูหลามจะเป็นตัววีผ่านตาสองข้างสีชมพูหรือขาวครับลวดลายจะต่างกันก็เดี๋ยวเรามาดูลวดลายของงูหลามจุดจำแนกต่อไปก็คือจุดสีขาวมาร์คสีขาวข้างตัวอ๋อนี่ไงจุดจำอ่าจะมีเป็นเรียงเป็นระเบียบทุกตัวถ้าเป็นสีธรรมดานะครับก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่างูเหลือมกับงูหลามต่างกันยังไงไปดูสายพันธุ์อื่นกันต่อดีกว่า สาืก็ดิ่งสาืก็ดิ่งมันหลอนโอ้ยโอ้ยพี่มันมีอยู่ในธรรมชาติไปเนี่ยพี่ครับอันนี้เพิ่งจับมาเมื่อวานนะพี่ตอนนี้ไม่มีมุมแลันนี้เขาอิ่มแล้วใช่ไหมพี่ยังไม่ได้กินเลยครับีดยังไม่ได้กินเลยนี่อ๋อนี่หลาม เม่เยไม่เมมมือเมือแบม่เ่่่ห็นมันลัดมือเมื่อกี้นะถ้ามันลัดคอได้นี่เป็นงไงครับคนที่แล้วก็ทำแบบนี้แหละครับเดี๋ยวตอนนี้เราคนมันกินคนที่แล้วอิ่มไปแล้วไงแบมือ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 ไม่เคยเจอธรรมชาติเปสีอย่างนี้นะไม้พวกนี้ไม่มีในธรรมชาติครับอันนี้พ่อ

พี่ท่ามันจะถกใช่ไหมมันอารมณ์มันอารมณ์ไม่เป็นไรครับแมวกำลังงงมีท่าพี่อยู่อารมณ์มันปกตินะเออมันมันเข้าขาไเข้าขาดูพ่อทองอ๋อแล้วพ่อทองอ๋อแล้วมันเตรียมงรักแล้วมัาจะไปหางูน้อยเข้าขาแล้วไม่ใช่ไม่่ใชยดูเฉยๆเลยแบมือมือที่ไปแข่งุนนะเวลาขี่มอเตอร์ไซค์เผื่อเจอในป่าใช่ใช่ต่อไปได้จับเลยพี่ชาล่ะพูด ดนี่คือเมียงูเมียงูครับเมียงงูปล่อยนะทําปล่อยนะพี่ทําปล่อยนะปล่อยกัดเลยอ่ะตัวนี่ครับอย่าร้องนะตัวช่วยด้วยตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยเด้อเด้อไอตัวเนี้ยเน้อเน่ไอตัวนี้น้ำตาไหลเลยอ่ะน้ำตาซึมอ่ะเริ่มมาเลี้ยงงูหรือว่ามาจับงูเนี่ยได้ยังไงคะชื่นชอบส่วนตัวตั้งแต่เด็กๆแล้วครับอู๋ คนอะไรวะชอบงูใช่พี่สัตว์เยอะแยะชอบอะไเอาในทุ่งนาเอออะไรเออเขาเป็นเหมือนห่วงโซ่อาหารใช่ไหมพี่ใช่ครับคือเราก็ไม่ควรไปจับเขามากินใช่นะเพราะเขาก็ไปสัตว์พวกนี้ก็คือช่วยลดประชากรหนูและสัตว์อื่นๆที่แพร่ระบาดในพื้นที่จริงๆมนก็คือห่วงโซ่เขาอยู่จุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารใช่ครับแล้วแล้วอย่างเงี้ยเราสามารถฝึกได้ไหม ฝึกได้ฝึกยังไงเอ่ยเราเนี่ยฝึกได้ไหมพี่แบบฝึกจับว่ะได้เลยครับด้อเลยครับเรื่องอยู่อยู่ที่ความกล้าพี่ใช่ครับวันนี้ฝึกพวกนี้ได้ไหมได้เดี๋ยววันนี้อ่ะพ่อเขาจะสอนพ่อจับงูเห่าวันนี้เอาไว้ว่าเป็นวิชาเดียวที่กูไม่อยากเรียนแล้วกันเดี๋ยวให้พี่เขาเนี่ยมาจับให้ก็แล้วกันก็คือหลักๆเลยถ้าเจองูหรือว่าสิ่งมีพิษพวกเราเนี้ยภายในบ้านอ่ะโทรเบอร์อะไรดีพี่1 6 6่ ก็ได้ครับได้ศาสนาภัยพวกนั้นใช่ครับอ๋อส่วนใหญ่แล้วเกส่วนใหญ่แล้วอาสาเนี่ยหมายถึงว่าปอยตึงเขาจะจับเป็นไหมจริงจริงเรียกบรรเทาสาธารณภัยดีกว่าดับเพลิงดีกว่าอ๋อดับเพลิงใช่ไหมพี่น้องที่เขาฝึกมาอ๋อคือดับเพลิงเขาจะมีเขาจะมีนี่อยู่มีการฝึกมือดีคนเป็นประจําสูงอ๋อคือที่มึงออกจากดับเพลิงเนี่ยคือมึงมันจะไม่จับเพิงนี่อยู่มาสองปีกูไม่เคยรับเคสเลย ใครสนใจอยากจะเอาน้องงูไปแสดงหรือว่าอยากจะให้ไปสอนต้องติดต่ออย่างไงคะก็ติดต่อมาทางเพจน o t Snake Home ได้เลยอ๋อนี่เลยค่ะนสนค์โฮมจะึ้นไม่ให้เลยนี่ครับมีมีจงอางไหมพี่บ้องหลาอะไรเงี้ยมีเหรอแต่วันนี้เราไม่ได้เอามาไม่ได้เอามาโอต้องขอบคุณพี่น็อตแล้วก็พี่บอลด้วยคับเดี๋ยวเจอใหม่อีกทีหน้าแล้วกัน